สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกๆท่านค่ะ วันนี้เด็กๆอ้าวมาเรียนที่ พะเนียดนะคะวันนี้พ่อเลินไม่อยู่นะคะ พ่อเลินจะไปทำงานที่อบจนะคะเย็นนี้ น้องดาว สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับนะคะ อ้าวน้องดาวพอเลินอาบน้ำให้คือเล่นฝุ่นหนุมานคักแท้บัดนี้ เล่นฝุ่นเต็มที่เลยนะคะนี่ มาค่ะมา วันนี้พ่อเลินจะไปช่วยงานที่อบจนะคะ รอบบ่ายเขาให้ไปยก อย่างก็ ยกอัศจรรย์มาที่ลานแสดงใหม่นะคะมา น้องดาวโอ้ยไง ฝุ่นเลยค่ะน้องดาวฝุ่นตลบเลยนะคะนี่ เอาเล่นตามใจเลยค่ะนี่ ผมมวนผมมวนเย็นดีค่ะนี่ ผมสนุกมากเลยอาบน้ำเย็นๆก็มาเล่นดินไออุ่นนะคะนี่ เมืองค่ะ <laughs> สนุกสนานมากเลยนะคะนี่น้อง ดาว มวนเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพี่นิสารัตน์บ่เมนโบโนกัน ถ้าใช่ก็ช่วยทักมาด้วยนะคะเมนโบจ้า ถ้าจำไม่ได้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะถ้าอ่านผิด สวัสดีครับน้องดาว เมืองค่ะนี่พอเลื่อนอาบน้ำให้กับมา เล่นขี้ดินต่อค่ะนี่ เล่นอย่างมีความสุขเลยนะคะนี่ ส่วนแม่แป้งก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะนี่น้องบุญโชคด้วยค่ะ น้องดาวมีความสุขมากเลยนะคะนี่วันนี้สนุกมากเลย ได้กินผลไม้อิ่มแล้ว ไงเลยค่ะนี่ ไงบอไงบอโอ้แม่แม่ใหญ่นี้เลยค่ะนี่ ใหญ่ดีน้องๆแล้วค่ะน้องดาว อ้วน แดงเลยค่ะน้องดาวอ้วนแดงค่ะนี่ เล่นฝุ่นจนอ้าว <laughs> เล่นฝุ่นจนแม่นั่งบ่ได้ค่ะนี่ หนูดาวคุกฝุ่นค่ะนี่ เล่นฝุ่นมาจนมาแม่แม่ใหญ่หนีค่ะนี่ อยู่ใต้ลมสวัสดีค่ะคุณฐานการสวัสดีค่ะคุณดวงดาวสวัสดีกันทุกๆคนนะคะ วันนี้ เด็กๆมาทั้งหมด10 เชือกนะคะรวมน้องมิ่งด้วยค่ะ น้องมิ่งไม่ได้มาแต่แม่สีมานะคะเราก็จะ เอาผลไม้ไปให้น้องกินเหมือนเดิมนะคะ ส่วนฝั่งนี้แม่โมเมกับน้องแก้วตานะคะ พ่อคุณก็จะมาค่ำพลคัน ว่าให้พ่อสีมเอาแม่โมเมไปผูกไว้ให้นะคะ มาค่ะมาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ น้องไม้น้องไม้อย่าดื้อลูก แม่แม่น้องเลิฟบ่ได้มาจ้า พ่อเจ๊กไปทำงานนะคะ ก็เลยไม่ได้มาจ้า อุ๊ย น้องไหม จุ๊บจุ๊บจะไหนมันบ่แม่นแนวจุ๊บได้ <laughs> ดูค่ะน้องไหมวนวนค่ะหนีก่อนหนีน้องไหมก่อน กล้วยเราก็มีนะคะ กล้วยเราก็เหลือนะคะแม่ FC ผลไม้รวมเราก็มีค่ะ
แม่เขียวเห็นคือว่าพี่นวลขึ้นได้เหม็นบ่
ยังมาท่านขึ้นเลยค่ะ เห็นแต่พี่อัน สถานการณ์กับอันนี้แหละครับโปรไฟล์ภาษาอังกฤษพี่นวลยังมาท่านที่ขึ้นมาเลยจ้ะ เป็นเจ้าได้น้องดาวคือสีมวนเนาะค่ะนี่ สงสัยจะสนุกมากเลยค่ะนี่ ใส่แม่เกดแม่เกด แม่เกดมารอน้องดาวแน่นี่แม่เกด ได้ยินบ่แม่เกดมารอน้องดาวแน่นี่ แม่เกดไม่ถูกกันกับน้องดาวนะคะนี่ มาให้น้องดาวหยอกเล่นแน่แม่เกดเอ้ย มาเล่นเป็นหมูน้องดาวเนี่ยค่ะนี่ น้องดาวไม่มีเพื่อนเล่นนะคะ ให้แม่เกดมาเล่นเป็นเพื่อนค่ะ โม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 เออ สีมั่งสีมั่งพะเนียดเพิ่นจะได้ลูก ประเทศโฮมให้อยู่เลยอย่าไปมั่งอย่าไปมั่ง ส่วนแม่น้องครอบครัวน้องแก้วตาอยู่ฝั่งนู้นนะคะนี่ อย่าดื้ออย่าดื้อโมอย่าไปมั่งเฮียนเพิ่นเด้อ ประเทศโฮมให้อยู่เลยอย่าไปมั่ง เด็กๆเราก็รอนะคะแม่แม่ท่านใดจะสั่งผลไม้ก็ติดต่อที่ ID Line แม่วอนได้นะคะ เราจะเป็นเคอรี่ไปส่งให้นะคะ น้องอุ้มไม่ได้มานะคะ วันนี้น้องอุ้มไม่ได้มา น้องเลือดรักก็ไม่ได้มานะคะ ถ้าแม่แม่ท่านใดอยากจะสั่งผลไม้ไปให้ก็ ติดต่อที่ ID Line แม่วอนได้จ้า เป็นเจ้าไหนน้องดาว คือสิขั้นเนาะแม่แจ๊ดมารอให้แน่แม่แจ๊ดนี่มาเล่นกับน้องดาวนี่ น้องดาวเหงา ว่ามีหมูเล่น มาเล่นเป็นหมูน้องดาวเนี่ยจ้าแม่แจ๊ด น้องดาวไม่มีเพื่อนนะคะ วันนี้เหงาคัน บ่มีเพื่อนเล่นโอ้ย ปีปี ทั้งนี้ก็เล่นแล้วค่ะ พี่ปีก็เล่นฝุ่นแล้วนะคะนี่ ฝุ่นตลบเลยค่ะ แต่ละเชือกนี่ ตัวแดงหมดละจ้านี่ ตัวแดงกันหมดทุกเชือกเลยนะคะนี่ปีปี ไงแล้ว ฝุ่นเลยค่ะนี่ แต่ละเชือกจะเล่นฝุ่นนะคะนี่ สนุกสนานบ้อน จกเป็นหลุมแล้วค่ะนี่น้องปีใหม่ มาค่ะมาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แม่เขียวก็จะเงียบแต่เนาะบ่มีออเดอร์เลยค่ะนี่ ดูค่ะน้องดาว โอ้ยเตียงหงายน้องดาวตกใจ <laughs> เตียงล่มค่ะน้องดาวตกใจค่ะนี่ เพราะว่าเตียงเราเอาไว้กันฝุ่นนะคะกลัวน้องดาวเล่นฝุ่น น้องบุญโชคค่ะน้องบุญโชคก็ สนุกกับเพื่อนๆนะคะนี่มาโรงเรียน เริ่มไม่เหงาแล้วกันนี่ เอาให้กินมั้งแม่เกด เอากล้วยเข้าปากมั้งเร็วน้องดาว เอากล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากเร็ว แม่เกดเอาให้ผมกินหน่อย ขอเสียงหน่อยเร็ว อ๋อ อ้าวแม่เกดมาหลินเป็นเพื่อนแล้วค่ะ <laughs> น้องดาวจะไม่เหงาแล้วนะคะนี่ มีมาเล่นเป็นเพื่อนแล้วโอ้ยคือเงียบแต่น้อมี FC มาค่ะมา ดูน้องบุญโชคก็สงสัยจะหิวแล้วนะคะนี่ กล้วยเราก็มีนะคะกล้วยหอม หวีละ50 คะแนนจ้าแคนตาลูปเราก็มีนะคะแม่ FC สั่งให้น้องๆก็ได้นะคะ แม่เกดเป็นเพื่อนเล่นค่ะนี่ ยังมาท่านอิ่มค่ะนี่น้องดาวยังมาท่านได้เครื่องทองเลยค่ะนี่ เบิ่งค่ะนี่ โอ้โห สงสัยจะหิวนะคะนี่ยังไม่อิ่มนะคะนี่ ระวังเด้อแม่เกด หนูดาวคุกฝุ่นเลยนะคะนี่ เรามาดูแม่โมเมกันนะคะนี่ โยกเยกโยกเยกเลยค่ะนี่แม่โม นิ่งว่าเป็นคือกันค่ะนี่ บ่เอาบ่เอาน้องปี โอ้แม่เขียวเข้าใกล้ไม่ค่อยได้นะคะนี่ เราต้องระวังนะคะเพราะว่าแม่โมเมมีอาการหงุดหงิดง่ายค่ะนี่ ฝั่งนี้ก็น้องแก้วนะคะนี่ น้องแก้วกับพี่นพรัตน์ ผูกคนละฝั่งนะคะส่วนแม่ฉายอยู่ตรงกลางนะคะนี่ แม่ฉายอยู่ตรงกลางค่ะ คือเงียบแท้แม่วอน มาค่ะมาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สงสัยแม่โมเมจะคิดถึงพ่อคุณกัน เพราะว่าพ่อคุณไปไถนานะคะยังไม่กลับมาค่ะมาก็จะค่ำๆนู่นเลยค่ะ ดูพี่นพรัตน์ เห็นฝุ่นเห็นตาตาค่ะนี่ ตาแดงจริงครึงเลยค่ะนี่ เมโมเมโมหยุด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  เงียบแท้เมโบดจ้า นี่ค่ะ ครอบครัวของน้องแก้วตานะคะ แก้วตาหวัดดีจ้าก่อนเร็ว แก้วตาหวัดดีจ้าก่อนเร็วลูก โอ้ย พี่นพรัตน์เสกทรายแล้วนะคะนี่ ขนาดยังไม่ไปใกล้นะคะนี่ เสกทรายใส่ละจานี่ หนีก่อนขันค่ะ กลัวน้องนพรัตน์เสกทรายใส่นะคะนี่ แก้วตาหวัดดีจ้าก่อนเร็ว หวัดดีจ้าก่อนจ้า สวัสดีจ้าแม่โมเมสวัสดีจ้า หวัดดีก่อนลูกบ่มีกับข้าวบ่มีกิน หวัดดีจ้าแม่ FC ก่อนเร็วๆขอแม่ FC กินก่อนเร็วๆๆสวัสดีจ้าก่อน หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า จ้าจ้าก่อนเร็ว น้องแก้วเครียดจังไดเอาเครียดจังได น้องแก้วโกรธยังไง โกรธจังไดน้องแก้ว โอ้น้องแก้วไม่ทำเลยนะคะ ถ้าไม่มี อาหาร แลกเปลี่ยนนะคะนี่ ส่วนพี่นพรัตน์ก็ ไม่เบานะคะนี่ มาค่ะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ติดต่อที่ ID Line แม่วอนได้นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็น เมโมมี่ เป็นอย่างคืออาปาก หาวบ่เมโม มาขึ้นก็คือนอนดีอยู่นะ นอนแล้วก็ลุกกินนะคะนี่ ทั้งกินกินแล้วก็นอนต่อนะคะเมโมมี่ตอนกลางคืนค่ะ เราว่าจะลดอาหารแต่ ก็อดสงสารไม่ได้นะคะ ตั้งลูกเอาให้กินเหมือนเดิม คือเงียบเถอะพ่อเสม
ที่เป็นประธานเลิกงาน
สงสัยค่ะสงสัยแม่ FC ยังไม่เลิกงานนะคะนี่ แม่โมเมก็รอแม่ FC อยู่นะคะนี่ คิดถึงแม่ FC นะคะนี่แม่โมสวัสดีจ้าก่อนเร็ว เอาสวัสดีจ้าแม่ FC เร็วๆแม่โม สวัสดีจ้าก่อน นี่ค่ะท้องของ แม่โมเมก็บวมมากขึ้นนะคะ แต่ว่า ขาเพิ่นคือเป็นเหี่ยวๆว่าพอเสมเนาะ อาว่าเป็นเหี่ยวๆเม สุเทียสีบวมแห้งกว่านี้ น้องแก้วร้องหิวแล้วนะคะนี่โอ้พี่นพรัตน์ พี่นพรัตน์สวัสดีจ้าสวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะคะที่เป็นโปรไฟล์ภาษาอังกฤษนะคะ แม่เขียวก็อ่านอังกฤษไม่ออกก็สวัสดีเอาเลยนะคะ <laughs> สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ปกติจะบวมตึงเลยนะคะตอนนี้เป็นเริ่มสีเหี่ยวๆแล้วค่ะนี่ น้องดาวก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ เราก็สังเกตไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่า งุดหงิดค่ะเมียมูเม่นี่งุดหงิดแห้งค่ะนี่ ไม่เขียวเข้าใกล้ไม่ได้นะคะ ถ้าเอาน้ำให้กินทางสายยางก็แย่งกันเลยค่ะนี่ แย่งสายยางก็ไม่เขียวเลยค่ะนี่ ไม่ยอมให้นะคะหงุดหงิดง่ายค่ะนี่ แต่เราก็ต้องสู้นะคะเพราะว่า พ่อคุณไม่อยู่เราก็ต้องใจแข็งค่ะ ต้องสู้ถ้าบ่สู้บ่ได้ค่ะ <laughs> แม่โมมี่ ว่าเป็นอารมณ์ฉุนเฉียวของช้างท้องนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็น้องดาว พอเลื่อนแพทย์ไปเฮ็ดงานค่ะขึ้นไปละ พอเลื่อนเพจงานแล้วนะแม่วอน อ๋อพอเลื่อนไปทำงานแล้วค่ะ แม่วอนเฝ้าน้องดาวนะคะ ก็เงียบเถอะละแม่วอน ค่ะสวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สู้ๆค่ะแม่เขียวก็สู้นะคะสวัสดีค่ะวันนี้ ดูแม่โมมี เดินคล่องแคล่วแล้วค่ะ ค่ะเดินคล่องแคล่วนะคะแต่สงสัย เป็นตัวเหี่ยวๆค่ะแม่เขียวก็ บ่ค่อยได้ เบิ่งสดเป็นกำลังใจให้เด้อ ค่ะคุณป้าทองสุขสวัสดีจ้าถึงจะไม่ทันสดก็ดูแห้งเอาค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเลยจ้า แม่โมมีเดินคล่องค่ะ เมื่อวานอยู่กับแม่เขียวแย่งสายยางกันเลยนะคะ หงุดหงิดค่ะ เข้าใกล้ไม่ได้เลยค่ะเมื่อวานเพราะว่าพ่อคุณไม่อยู่วันนี้ก็ วานให้พ่อสีมเอามาโรงเรียนให้นะคะ ว่าพ่อคุณไปไถนาค่ะฝนตก ชุ่มก็เลยได้ไถนาเขาค่ะ ก็ให้ไปไถนาสักพักก่อนถึงจะมาอยู่ตอนเย็นก็มาอยู่กับแม่โมเม่ค่ะแต่ว่าตอนกลางวัน กลับไปไถนาโตค่ะ โอ้ยเว้ยเว้ย ป้าดน้องดาวปล่อยล่มไหมคะนี่ ปวดปวดปวดเลยค่ะ น้องดาวปล่อยลมแล้วนะคะนี่ มามาค่ะ มามาแม่แม่มา ช่วยให้เด็กๆคนละตะกร้าสองตะกร้านะคะ ใกล้จะปิดโรงเรียนแล้วค่ะนี่ เป็นจะไหนน้องดาวสวัสดีครับก่อน โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ บาสีเมียบ้านสีได้ไปบอนอติดโควิดโอ้ ติดโควิดอีกรอบสองรอบสามนะคะ คุณป้าทองสุข กลับบ้านบ่ได้อีกแล้วค่ะ <laughs> ก็ขอให้โควิดหายเร็วๆนะคะ เป็นกำลังใจให้จ้าค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ติดโควิดอีกแล้วอีกรอบนะคะ ติดแล้วติดเล่านะคะ โควิดนี้ ว่าสีเศร้ากับว่าเศร้าเนาะจ้าโควิดโอ้ยเน็ตไม่เขียวหลุดเด้อค่ะนี่ หายหายหลุดหลุดนะคะ ต้องขอโทษด้วยจ้า น้องดาวปล่อยลม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ยังว่าคิดหนักอยู่นี่ <laughs> ก็ขออย่าให้เลวร้ายไปกว่านี้เลยเนาะค่ะ โควิดก็หยุดหยุดใจหายกันยังไข้ดีเนาะค่ะ ถ้าจะ ติดไปหนักกว่านี้แย่แน่เลยค่ะ ประเทศไทย <laughs> แต่แค่นี้รัฐบาลก็วุ่นวายแล้วเนาะค่ะ เป็นจังไดเนาะทางคุณอยู่ไกลเขตโควิดบ่เนาะจ้า เอาพ่อหนอมคือกลับมาขึ้นเนาะพ่อหนอม ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ขนาดโควิดก็ยังมาช่วย ชาวช้างก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดนะคะ น้องฟ้ากับย่างดีดีค่ะนี่ เดินได้ทั้งวันเลยนะคะ เหมือนน้องปีใหม่เลยค่ะนี่ เด็กๆเรารอแม่ FC อยู่นะคะนี่ แม่โมมี่ก็ยืนอมมืออยู่จัน อย่าดื้ออย่าดื้อลูก อากาศเริ่มแดดร่มลมตกแล้วนะคะแม่ FC ยังบ่ได้เลิกงานบ่จ้ะ สงสัยทำงานกันหมดเนาะจ้า มาค่ะมา พี่ปียืนซบแม่โมเม่แล้วค่ะ แต่แม่โมเมนี้เป็นท้องเหี่ยวๆนะคะ ก็อีกไม่นานค่ะ ในกรุงเทพ เตรียมตัวเร็ว เตรียมตัวเร็วแล้วซื้อ ไม่ให้อยากนอนบ้านบ่ให้ออกจากบ้านโอ้ เตรียมตัวเร็วบ่ให้ออกจากบ้านเพิ่นว่าโควิด <laughs> โอ้เป็นตาลีตนเนาะค่ะ รักษาสุขภาพด้วยเด้อจ้าโควิดแล้วโควิดเล่านะคะ ของฝากแม่แม่ แวะเข้าไปอุดหนุนช่อง พังอึ้งดาว พังอึ้งดาวพาย นพเก้ากินแล้วนะคะ ขายดีมาก ประเทศ กี่ ประเทศที่อยู่ติด มากกว่าไทย ปิดประเทศแล้วโอ้ประเทศใดน้อปิดประเทศแล้ววะสัน <laughs> รักษาสุขภาพด้วยนะคะแม่ชีทุกๆท่านติดโควิดแล้วติดโควิดแล้วนะคะ จ้า โอ้เหลือง200ตะกร้าค่ะมามาแม่แม่มาช่วย ผลไม้เราเหลือ200ตะกร้านะคะ แม่แม่ท่านใดจะสนับสนุนเด็กๆคนละตะกร้า2ตะกร้านะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ200ตะกร้าเนาะแม่ว่อนแคนตาลูปเฮาดี โอ้แคนตาลูปก็เหลือหลายอยู่จ้า ผลไม้รวมเหลือ200ตะกร้านะคะ แม่แม่ท่านใดจะสนับสนุนให้เด็กๆก็ติดต่อที่ไอดีไลน์แม่วอนได้จ้า มามาค่ะเหลือ200ตะกร้าค่ะนี่ สวัสดีค่ะคุณทัศนีสวัสดีนะคะสวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะ ร้อนจังคงจะเหมือนกันค่ะ ค่ะอากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะนี่ ตอนวันฝนตกก็พอเย็นบ้างนะคะแต่ฝนเศร้าตกกะห่อนคือเก่าค่ะนี่ ผลไม้เราเหลือ200ตะกร้านะคะแคนตาลูปก็เหลือเยอะค่ะ มาค่ะมาแม่แม่ท่านใดจะ ตะกร้าละ50คะแนนนะคะแคนตาลูปเราก็50คะแนนจ้า กล้วยเราก็มีนะคะ ถ้าแม่แม่ท่านใดจะสั่งให้น้องๆก็ติดต่อที่ไอดีไลน์แม่วอนได้นะจ๊ะ นี่ค่ะพาไปเบิ่งผลไม้เฮากัน เหลือ200ตะกร้าปิดจ็อบเลยกัน นี่ค่ะผลไม้เรานะคะนี่ค่ะผลไม้ตะกร้าละ50คะแนนนะคะ ค่ะบักแตงกวาค่ะนี่ แตงกวาเราก็มีนะคะ เหลือเยอะค่ะ200ตะกร้านะจ๊ะ200ตะกร้าปิดจ็อบเลยค่ะ เลิกโรงเรียนเลยนะคะ มาแม่ท่านใด จะสั่งให้น้องๆก็ได้นะคะ ค่ะแม่โมเมก็ยืนนิ่งรอแม่ FC อยู่นะคะ ส่วนน้องดาวก็เอากล้วยเข้าปากบ้างน้องดาว เอากล้วยเข้าปากบ้างลูก กล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากบ้างเร็ว กล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปาก อ๋อ มาค่ะแม่ผมหิวแล้วครับบาสัน แม่ท่านใดจะสั่งผลไม้ให้น้องดาวนะคะนี่ หอมก็มีนะคะ กล้วยเราก็มีหวีละ50คะแนนค่ะ มาค่ะมาก็มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขึ้นเงียบเถอะเนาะแม่ FC เอากล้วยเข้าปากมั่งน้องดาว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็สวัสดีอีกนะคะนี่ คือมิตรเนาะน้องดาวว่ะ แม่แป้งเราก็อยู่ฝั่งนั้นนะคะนี่ โอ้ย เป็นอย่างแม่โมตอนเย็นไปหาบักหลามิ่งโบ ตัดอย่าพอใจ ไว้เด้อ เพราะว่าพ่อคูณมาคำค่ะสิกสิได้ไปบ่เนาะไปหาน้องมิ่งคือสิบ่ได้ไปดอกจ้าเพราะว่าพ่อคูณมาแต่ไถนาคำค่ะ ตีเป็นอย่างกด ตีข่อยก็บ่ฮู้คือกันข่อยกับฮู้คือกัน ไม่เขียวกับฮู้คือกันค่ะว่าเป็นจังได ไม่เขียวกับฮู้คือกันค่ะนี่ แต่หมู่เพิ่นคือขึ้นมาได้แม่วอนฮึจังได มุ้ยบ่เรื่องโทรศัพท์แม่เขียวบ่ฮู้คือกันค่ะนี่ปึกเคยค่ะ แม่เขียวปึกแห้งค่ะเรื่องโทรศัพท์ เอากล้วยเข้าปากบ้างน้องดาวสวัสดีครับแม่ก่อนเร็ว สวัสดีค่ะโอ้สวัสดีแล้วสวัสดีอีกจ้ะนี่ มาต่อแม่จ้า มาหาผมหน่อยเร็วแม่จ้าอยู่นี่ สวัสดีแล้วแล้วก็สวัสดีอีกนะคะนี่ บ่ทันได้กินเลยค่ะนี่หวัดดีแล้วหวัดดีอีกอยู่จ้านี่ แม่สต่อบ่ เต็ม ช่องไหนสิไล่ต่อแม่เขียวค่ะ พอคุณก็จะมา ขายช่องแม่สีตี โอเค เอา ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านจ้า ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ไปต่อที่ช่องพังหางดีนะคะแม่เขียวก็ ไลฟ์นานมาพอสมควรแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจจ้า ไปต่อที่ช่องพังหางดีเลยนะจ้า พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้า สวัสดีจ้า